เรียนพี่ๆผู้บริหารร้านสาขาทุกท่านนะครับ วันนี้ทางศูนย์ฝึกอบรมบริษัทปัญญาธาราจำกัด จะมาแนะนำวิธีการเข้าเรียนหลักสูตรมาตรฐานพนักงานร้าน รูปแบบ e-learning กับสมาร์ทโฟนนะครับ สำหรับพนักงานใหม่คนไหนนะครับที่ ได้มีการส่งรายชื่อลงทะเบียนมานะครับกับทางศูนย์ฝึกอบรม ทางศูนย์ฝึกอบรมก็จะ แจ้งในส่วนของตัว username และ password เพื่อจะนำเข้าไป เข้าเรียนนะครับกับระบบ e-learning ต่อไป วิธีการนะครับให้เข้าไปที่ เว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Dolphin นะครับที่เป็นรูปปลาโลมา หลังจากนั้นครับให้พิมพ์ URL นะครับหรือว่าเว็บไซต์เข้าไปที่ช่อง URL ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ แล้วคลิก ไป หน้าจอก็จะพาเข้าสู่หน้าศูนย์บริการการเรียนรู้นั่นเอง สำหรับในหน้านี้นะครับก็ให้พนักงานผู้เข้าเรียน นำ User และ Password ใส่เข้าไปในหน้านี้นะครับ สำหรับตัว User นะครับ หลักๆนะครับของพนักงานที่ได้ลงทะเบียนเข้ามาก็จะเป็น คำว่า ID ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสบัตรประชาชน ส่วน Password ก็จะเป็นคำว่า Password นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางศูนย์ฝึกอบรมก็จะทำการส่งให้นะครับ ตอนนี้ผมจะ ใส่ในส่วนของตัว User นะครับของผมที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้ ในส่วนที่ 3 ตรงช่อง Login Type ให้เลือกเป็นปัญญาธารา All Training นะครับ แล้วกดปุ่ม Enter หน้าจอก็จะพานะทุกท่าน หรือผู้เรียนนะเข้ามาที่หน้า My Course นะครับหรือว่าหน้าที่จะเข้าสู่บทเรียนต่อไป ครับ สำหรับในหน้านี้นะครับ ผู้ที่ทำการลงทะเบียนนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเข้ามาสู่ตรงหน้าตรงนี้ให้หาคำว่า My Course นะครับ แล้วก็จะพบ ในส่วนของตัวหลักสูตรที่จะ เข้าไป เรียนและก็สอบนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในช่วงของรุ่นที่ 8 นะครับ ในส่วนของหลักสูตรมาตรฐานพนักงานร้านรุ่นที่ 8 แบบนี้ก็ให้คลิกเข้าไป ก็จะเจอคำแนะนำในการเรียนนะครับ ซึ่งมี 4 step ด้วยกันนะครับ step ที่ 1 คือการทำแบบทดสอบก่อนเรียน step ที่ 2 คือเรื่องของการเรียนรู้เนื้อหานะครับ step ที่ 3 เป็นการทำแบบทดสอบหลังเรียน step ที่ 4 step สุดท้ายเป็นการทำแบบประเมินความพึงพอใจนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของ step นะฮะทีละ step step ที่ 1 นะครับ นี่คือ แบบทดสอบ ก่อนเรียนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้วิธีการก็จะคลิกเข้าไป ก็จะเจอหน้าที่บอกว่าแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปที่ Attempt Quiz Now นะหน้าจอก็จะ พาเข้าสู่นะในส่วนของตัว ข้อสอบนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 25 ข้อนะครับ 25 ข้อ ก็ให้ผู้เรียนนะฮะเริ่มทำการ ทำแบบทดสอบนะครับได้เลยนะโดยการ จิ้มนะฮะเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องที่สุดนะครับ หลังจากที่เราทำถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่ คำว่า next ต่อไป ระบบจะให้ทุกท่านนะครับได้ทำการตรวจสอบนะครับ ข้อสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อ 25 ก็จะโชว์สถานะนะครับว่ามีข้อไหนบ้างที่ผู้เข้าเรียนนะครับ ยังไม่ได้ทำ แต่ละข้อก็จะขึ้นนะครับ answer save นะครับ หมดทุกข้อแสดงว่า แบบนี้คือทำครบทุกข้อเลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้ผู้เรียนนะครับ คลิกไปที่ submit all and finish ครับ เพื่อที่จะทำการสรุปผลคะแนน นะครับ ในหน้านี้ก็ให้ submit all and finish อีกครั้งหนึ่ง ระบบนะครับก็จะทำการสรุปนะ สรุป คะแนนที่ทำได้นะครับว่าได้กี่คะแนนนะครับ ซึ่งให้สังเกตตรงช่องนะครับ ตรงคำว่า mark นะครับ จะพบว่าของผมนี่ขึ้นมาเป็น 15/25 นะครับ 15/25 แสดงว่าทั้งหมด 25 ข้อผมทำได้ 15 ข้อนะครับ นั่นคือคะแนนที่ทำได้นะครับ ซึ่งคะแนนที่จะผ่านนะครับ ก็จะต้องทำให้ได้อย่างน้อย 20 คะแนน จึงจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้ามา ทำแบบทดสอบนะครับ ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ วิธีการตรวจสอบข้อสอบนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะหากว่าผู้เรียนต้องการเช็คว่า ข้อสอบที่ได้ทำไปทั้งหมด 25 ข้อนั้น ข้อไหนถูก ข้อไหนผิดบ้างนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ โดยการสังเกตนะครับ ที่ ด้านล่างนะครับของแต่ละข้อนะครับ จะมีคำว่า your answer is correct แบบนี้ นะให้สังเกตคำว่า correct นะครับ ถ้ามีคำว่า is correct แบบนี้ก็แสดงว่า ข้อนี้ทำถูกนะครับ เราไปดูข้อต่อไปนะฮะ อย่างข้อที่2นะฮะจะขึ้นคำว่า is incorrect correct นะฮะแบบนี้ก็ ถือว่าผิดนะครับ ข้อนี้จะผิดนะฮะไม่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ผิด วิธีการก็คือ ก็ต้องจดจำนะฮะส่วนของข้อที่ผิดไว้แล้วก็เข้าไปศึกษาในบทเรียนนะฮะแล้วก็ คิดดูว่าข้อไหนจะเป็นข้อที่ถูกนะ ข้อนี้ก็ incorrect นะฮะเช่นเดียวกันก็ผิดนะครับ อันนี้ is correct ก็ถูกต้อง อันนี้ correct is correct ถูกต้องแล้ว นะก็ is correct ถูกต้องเหมือนกัน อันนี้ข้อนี้ผิดนะครับ incorrect ข้อนี้ก็ is correct ถูกต้อง อันนี้ก็ is correct ถูกต้องนะอันนี้ผิดนะ incorrect นะครับ ข้อนี้ก็ is correct ถูก ข้อนี้ก็ is incorrect ผิด incorrect ผิดนะ correct ถูก incorrect ผิดนะครับ อันนี้ correct ถูก incorrect ผิด correct ถูก อันนี้ก็ incorrect ผิด correct ถูก correct ถูก ถูก ก็ถูก ถูก ถูก นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็ถูกผิดนะข้อสุดท้ายผิด incorrect นะ ก็หลังจากที่ได้ทำการนะครับเช็คข้อสอบนะครับที่ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ จะได้รู้เบื้องต้นนะฮะว่าข้อไหนบ้างที่ต้องเข้าไปทำการศึกษานะครับใน หัวข้อนะกับการเรียนนะครับจะได้กลับมานะฮะทำแบบทดสอบได้อย่างถูกต้องต่อไปนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้ครับ ก็ให้เรา หลังจากที่เราตรวจสอบข้อสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้ว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูกนะครับก็ให้เราคลิกไปที่ Finish Review นะครับ นะฮะระบบก็จะทำการสรุปคะแนนของเรานะฮะก็คือได้15ข้อเต็ม25นะครับสังเกตที่ช่อง Mark นั่นเอง ในส่วนของ แท็บที่ชื่อว่า Re-attempt Quiz นี่นะครับก็ไม่ต้องไปคลิกนะถ้าเกิดคลิกก็คือการเข้าไปทำอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เราก็ ให้เราไป เข้าสู่กระบวนการนะครับ step ที่2เลยนะครับก็คือในเรื่องของการ เรียนรู้เนื้อหานะครับตรงนี้ก็ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไปที่ กล่องสีส้มๆนี้นะฮะ เรียนเนื้อหา หลังจากนั้นครับก็ให้เข้า จิ้มไปที่ปุ่ม Enter นะครับ เพื่อเข้าเรียนเนื้อหา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อหานะครับ ซึ่งจะโชว์เป็น วิดีโอนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะพบว่า วิดีโอนะไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่า เครื่องนะยังไม่ได้ติดตั้ง ตัวโปรแกรม Flash Player นะครับ